บทฝึกกิจวัตรที่ 16 การทำความสะอาดสุขภัณฑ์ ขั้นตอนที่ 1 การสังเกตห้องน้ำและสุขภัณฑ์ ก่อนทำความสะอาดห้องน้ำ เราควรสังเกตสิ่งต่อไปนี้คือ 1. สังเกตห้องน้ำและสุขภัณฑ์ต่างๆ เช่น หลังคา ผนังห้องน้ำ พื้น สุขภัณฑ์ กระป๋องน้ำ ขัน ก๊อกน้ำ เป็นต้น 2. สังเกตจุดอันตรายที่ต้องระวัง เช่น กระเบื้องแตก ประตูชำรุด พื้นต่างระดับ 3. สังเกตจุดสกปรกที่ต้องทำให้เกลี้ยง 4. สังเกตความหยาบ ความละเอียดของพื้นผิว ขั้นตอนที่ 2 การเลือกอุปกรณ์ การเลือกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำมีหลักการ 2 ข้อคือ 1. ไม่ทำลายพื้นผิวสุขภัณฑ์ 2. ไม่ทำลายสุขภาพ การทำความสะอาด เริ่มต้นจากด้านบนลงมาด้านล่าง 1. ฝาผนังให้สังเกตพื้นผิว หากเป็นผิวหยาบ เช่น อิฐบล็อก คอนกรีต สังกะสี ให้ใช้แปรงเตารีดทำความสะอาด หากเป็นผิวเรียบมัน เช่น กระเบื้อง เซรามิก แผ่นยิปซัม ใช้ผ้าขนนุ่มทำความสะอาด 2. ประตู ถ้าเป็นประตูผิวเรียบ ใช้ผ้าทำความสะอาด 3. สุขภัณฑ์ส่วนใหญ่ทำจากเซรามิก ให้ใช้ผ้าในการทำความสะอาด 4. พื้นห้องน้ำ หากพื้นผิวหยาบ เช่น ซีเมนต์หยาบ ให้ใช้แปรงเตารีด หากพื้นผิวเรียบมัน เช่น กระเบื้อง ปูนขัดมัน ให้ใช้ผ้า และอาจใช้แปรงสีฟัน ในการทำความสะอาดตามร่องหรือขอบก็ได้
สามเณรทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดแถวตรง
ก่อนที่เราจะลงมือทำความสะอาดสุขภัณฑ์ เรามาดูส่วนประกอบของสุขภัณฑ์กันก่อนนะครับ
สังเกตสุขภัณฑ์ ด้านบนคือส่วนที่เหยียบ ด้านในแบ่งเป็นสองส่วนคือ ส่วนรอบและคอห่าน ด้านนอกคือขอบโถ การตักน้ำ วิธีการตักน้ำที่ไม่ทำให้น้ำหกจากถัง ใช้มือที่ถนัดจับขันให้กระชับมือ ขอบขันอยู่ตรงง่ามมือ นิ้วโป้งแนบขอบขันด้านใน อีก4 นิ้วเรียงชิดติดกันแนบกับก้นขัน จับขันตั้งฉากกับผิวน้ำ ค่อยๆเอียงจนขันอยู่ในน้ำ ค่อยๆเอียงขันขึ้นมาจากน้ำ ทำมุม 45 องศา แล้วจึงยกขึ้น กรณีที่ไม่ถนัดอาจใช้ผ้าซับน้ำที่ก้นขัน การล้าง เทน้ำเปล่าวนรอบคอห่าน 360 องศา เทน้ำเปล่าตั้งฉากกับคอห่าน 90 องศา 2-3 ขัน เพื่อไล่ความสกปรก เทน้ำเปล่าบนสุขภัณฑ์บริเวณที่เหยียบเท้า ล้างโถด้านบน คลี่ผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม กรณีสกปรกมากให้ทำความสะอาดด้วยน้ำยา และน้ำเปล่า 2 น้ำ กางฝ่ามือกดลากถู ล้างโถด้านใน เทน้ำเปล่าลงบนสุขภัณฑ์ด้านใน คลี่ผ้าออกเป็นรูปสี่เหลี่ยม กางมือให้เต็มผ้า กดลากถูสุขภัณฑ์ วนจากขวาไปซ้าย2 รอบ แล้วหมุนลงไปที่คอห่าน ผ้าจะต้องหุ้มมือตลอด ใช้ฝ่ามืองัดจะงอยคอห่านที่ช่วงโค้งขึ้นโค้งลง แล้วล้วงกดลากเข้าไปในคอห่าน เทน้ำยาลงบนสุขภัณฑ์ด้านใน กดลากถูอีกครั้ง ซักผ้าที่ล้วงคอห่าน เทน้ำเปล่าครั้งที่1 แล้วขยุ้มผ้าไล่ความสกปรก เทน้ำยาลงบนผ้า ใช้ฝ่ามือหรือปลายนิ้วกดลากถูจนผ้าสะอาด เทน้ำเปล่าครั้งที่2 ชำระล้างน้ำยาขณะเดียวกันให้ถูสุขภัณฑ์ด้านในไปด้วย โดยไม่ล้วงลงไปในคอห่าน เทน้ำเปล่าครั้งที่3 เพื่อชำระน้ำยาให้หมดจากผ้า บีบผ้าให้หมาด กรณีไม่ได้สวมถุงมือยาง ให้ล้างมือตรงคอห่าน แล้วเช็ดสุขภัณฑ์ด้านใน ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ด้านนอกบริเวณขอบฐาน จับ จุ่ม จัด บีบ ผ้าให้หมาด พับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กดลากถูสุขภัณฑ์ด้านนอกจนสะอาดเกลี้ยง ทำความสะอาดพื้นห้องน้ำ ใช้แปรงสีฟัน ค่อยๆราดน้ำบนพื้นจนสะอาด ทำความสะอาดร่องน้ำ